โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Stealth Master นะครับผมเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นนินจาหนุ่มตัวสีส้ม <laughs> ที่คอย stealth แล้วก็ฆ่าเราโจรร้ายอะไรแบบนี้ ซึ่งไอเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีให้โหลดใน Play Store นะครับ ใครที่อยากจะเล่นบ้างก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ ซึ่งคุณอาจจะงงนะว่าพี่เวฟครับ เกมแบบนี้เนี่ยมันมีโฆษณาไม่ใช่เลยครับ ใช่ครับผมวันนี้เราจะมาเอาโฆษณาออกกัน โดยที่เกมส่วนมากใน Play Store เนี่ยมันจะมีโฆษณาใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถเอามันออกได้โดยการจ่ายตังค์ เงินของข้าแต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อเล่นเกมที่ลื่นไหลเราจะมาที่ shop แล้วก็หาแพ็กเกจที่มันจะขายโฆษณาออกไปก็คือเจ้านี่นี่เอง คือเกมนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้สองราคานะครับ ราคาแรกเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้เจ็ดวัน ราคาที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าเก้า บาท ได้ทั้งหมดถาวร คือจะเลือกกันไหนล่ะครับ เลือกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสิครับ <laughs> เราไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นโอเคเราจะลองซื้อเพื่อแบบมาลองเล่นกันดูก่อนเนาะเดี๋ยวผมขอไปซื้อก่อนละกันนะฮะได้เวลาเรียบร้อยชำระเงินเสร็จสิ้นครับผมแค่นี้เราก็สามารถเล่นเกมได้โดยที่มันก็ยังขึ้นอยู่ว่าคุณสนใจซื้อ สี่ร้อยหกสิบเก้าไหมไม่ครับมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนี้กัน เฮ้ยอะไรอะ เชี่ยมีแบบดูโฆษณาบวกอีกสามร้อยเราจะได้เงินมาสามร้อยแล้วเราดูโฆษณา ไอ้น้องพี่ใช้อันนี้ฟรี <laughs> เดี๋ยวนะมึง stealth ไปเลยมึงใช้ อาร์ พี จี นะ ว้าวแหลก เออดิเอาดิอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะไอ้โจรเราร้ายไอ้โจร <laughs> โอ้ยตายเถอะเราสามารถฆ่ามันได้โดยใช้ อาร์ พี จี อย่างนั้นเลยไปไปชั้นต่อไป มาถึงแล้วอุ้ยใช้ อาร์ พี จี อยู่ครับมาเลยจ้ายิงตัวขวา ว้าว double kill มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมีมีกล้องวงจรปิดยิงก่อนอืมไอ้ไอ้ กล้องวงจรปิดจะโดนเราเราต้องจุกอุ้ย นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะรีบไปเลยเว็บโอเคเราขึ้นไปได้ครับ สวัสดีอันนี้อะไรอ่ะซื้อของเหรออู้ชิบหายแล้วเราไม่มีตังค์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินสองร้อยเราสามารถซื้อเอฟเฟกต์ได้นะครับเหมือนจะยิง อาร์ พี จี ออกไปสองลูกเพราะฉะนั้นผมจะยอมดูโฆษณาเพื่อได้เงินสามร้อยแล้วกัน อู้ เงินเข้าตัวอุ้ยมีให้ดูด้วยบวกสี่ร้อย <laughs> แต่ไม่อะผมจะซื้อแค่นี้โอเคแล้วก็เสื้อเกราะอีกนิดหน่อยเราจะดูไปไหมเพราะว่าทุกคนยังไงก็ไม่ได้ดูกับผมอยู่แล้วอ่ะผมยอมดูสี่ร้อยไปแล้วกันเผื่อมันได้เยอะแล้วเราก็ได้รับรางวัลอีกสี่ร้อย โอเคครับไม่ครับเราจะลุยตะลุยคือเกมในในโทรศัพท์แล้วเรามาเล่นในคอมอุ้ยอะไรอ่ะบอสเธอโอ้มันจะเป็นบอสว่ะ <laughs> ยิงไป มันกระเด็นไปแล้วมันกระเด็นไปแล้วเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้มันจะมีบอสบอสอย่างนั้นเลยบอส เฮ้ย เออหลบกระสุนบอสก่อนเงินกองใหญ่เก็บครับ เก็บ <laughs> มี slow motion ด้วยเชียเรียบร้อยเปิดของมา ยี่สิบยี่สิบอะไรไม่รู้อะเหมือนเป็นดาวกระจายครับแล้วก็ได้เงินมานี่หน่อย <laughs> กระจอกไอ้น้องเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งศพเหมือนถ้าว่าไอแต้มตรงนี้เนี่ยสามารถมาอัปเกรดตัวนินจาของเราได้นะครับซึ่งกดไปดิว้าวอุ้ย <laughs> มีท่าด้วย ว้าวอุ้ยเดี๋ยวนะมันเหมือนจะมีดาวกระจายเออเหมือนจะมีดาวกระจายเอาเริ่มเอากูเริ่มเลยว่ะ มันดูดูสิมีดาวกระจายอ๋อดาวกระจายฟรีครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อพวกนี้ก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์โอเคผมจะเลือกดาวกระจายแล้วกันเราจะลองใช้อาวุธลับของเรา เราจะลองใช้อาวุธลับและเราก็จะลอง ลองปิ้ว ว้าวอุ้ยเดี๋ยวนะมันสามารถปาได้สองทีนี่ล่ะนี่ล่ะอุ้ยอุ้ยดาวกระจายโหดมากทุกคนมา ไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนๆเอ๊ะเดี๋ยวนะเราขอดูในตัวดิเราสามารถซื้อตัวนี้ได้ครับแต่ว่าตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดนะนี่เวนอม <laughs> มีมีเวนอมกับมินเนี่ยนนะมินเนี่ยนเป็น stealth กูนะกูจะคาว่ะโอเคมา จะเข้าไปแล้วเดี๋ยว มาปาไปดิโอ้ยกระตุกโอ้ no จะไป ทำไมมันชอบกระตุกเวลานี้แล้ว โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยพี่เวฟว่าพี่เวฟจะซื้อสายเชื่อมคอมนะครับผมกับ iPad มาใช่แล้วก็ cast ผ่าน iPad ดีกว่าน่าจะ work กว่านะครับ นี่อะไรวะอ๋อปาชิ่งเราปาชิ่งอยู่แล้วเราไม่เอาดิไม่เอาได้ไหมโอเคไม่เอาได้ครับด้วยความแข็งแกร่งของข้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะเฮ้ยเฮ้ย มีคนสงสัยมีนี่ล่ะนี่ล่ะมีคนสงสัยใช่ไหมล่ะไปแบบเร็วๆว้าวว้าว อุ้ยมีกุญแจด้วยครับโอ้เก็บกุญแจ เปิดนี่แล้ววิ่งมาปะสองโด เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอนินจานินจาน้อยกูเป็นไงล่ะสวัสดีชายมีสูตรมีอะไรขายให้เราดีๆไหมเพื่อนอันนี้อะไรกันเราสามารถ stealth หลบแอบได้ไม่เป็นไรเรายังไปต่อ อู้เหมือนจะเจอบอสตัวใหม่เราได้บอสตัวใหม่แล้วเราจะลองใช้ดาวกระจายนะจัดการเขาดูเฮ้ยแต่ดาวกระจายไม่ปาป่ะนี่ล่ะนี่ล่ะหลบก่อนเผื่อมีอะไรสวนเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเดินนะครับเหมือนจะเดินเดินครับเฮ้ยปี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  อะไรครับอะไรครับเฮ้ยมึงไม่ป่าวะกูไม่เข้าใจว่ะ เราเราก็ เออไม่ป่าแหละ ต้องเดินเข้าไปใกล้วิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝ่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมทำไมมึงไม่ป่าวะกูไม่เข้าใจดีแล้วเข้าคอไปครับเรียบร้อยได้มึงสิบฮะ easy ว้าวเหมือนเราจะปลดล็อกตัวละครตัวใหม่อย่างนั้นเลยนี่กูจะเป็นนินจาตัวใหม่แล้วแหละอันตายไปหนึ่งศพครับคนต่อไปคือไอ้เจ้าหมอนี่ โอเคลุยต่อเหมือนจะปลดล็อกตัวละครหญิงตัวนี้ขึ้นมานะครับให้เราได้ซื้อเหรอต้องซื้อเหรออ๋อไม่ใช่อันนี้เราสามารถอัปเกรดได้แล้วเหมือนเขาจะมีปลาเป็นมีดด้วยครับเดี๋ยวเวนอมมีปะไม่มีให้ดูอ่ะแต่ตัวนี้เราก็ยังไม่ไม่ได้ตันเลยนะเราต้องหาของมาเติมก่อนเพราะฉะนั้นเราคงต้องฟาร์มกันไปต่อไปครับยาวๆข้าจะใช้ของฟรี ข้าจะไม่เสียตังค์และข้าก็จะอืมตาย เปิดเข้าไป มาแล้วผมจะไปแบบรวดเร็วฮะรวดเร็วฮะอืมเราคือนินจาสุดยอดนินจาสุดยอดนินจา <laughs> ข้าคือสุดยอดนินจาแห่งยุคไอ้หนู ข้าคือสุดยอดนินจาแห่งยุคไอ้หนูนี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์เก็บตังค์ข้าคือนินจาสุดยอดแห่งยุคไอ้หนูไม่ต้องมองนี่อะไรหนู มองไปไหนเลยไอ้หนู นี่แล้วปลาไปปลาไป อุ้ยมีของมาขายเกี้ยว อะไรอ่ะมีชุดเกราะนะครับมีแล้วมีโอ้ว้าวลองซื้อนี้อยากอยากรู้อ่ะโอเคไป ผมว่ามันน่าจะชิ่ง หรือเปล่าว้าว เฮ้ยอะไรอ่ะตัวทองเฮ้ยกูลองกูลองวิ่งหาตัวทองก่อนตัวทองอืมอุ้ยตบทองโอเคเราต้องเอาไปให้หมด เฮ้ยมีไอ้นี่ให้เราเก็บด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เดินชนได้เหรออ๋อเดินชนได้อันนี้ <laughs> อันนี้เดินชนไม่ได้ปะเดินชนได้แหละแต่มันไม่ได้อะไร ปาไปโอเคครับเก็บมาทองปาไปในตู้ไม่มีอะไรไปต่อ นี่อ่ะตายไปซะมีอะไรไหมเก็บมายังยังไม่เข้าไปหรอกเราต้องเก็บให้หมดครับต้องคุ้มค่า นี่ล่ะตายไป หมดยังทุกอย่างน่าจะเหลือศูนย์แล้วโอเคไปครับเดี๋ยวเราจะวิ่งเอ้ยเราฝากตัวนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ป่ะนึกว่าวิ่งชนกระจกได้เว้ยชั้นต่อไปเอ้ยไม่มีชั้นต่อไปแล้วคุณจะได้รับเงินสามร้อยคูณสองถ้าเกิดว่าคุณดูโฆษณาอืมใช่ครับผมจะดูโฆษณาแล้วเราก็ได้รับเงินสามร้อยอย่างนั้นเลยโอเคครับไปชั้นต่อไปมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนรอบนี้จะมี นี่แล้ว <laughs> ว้าวโคตรแรง โอเคอันนี้เหมือนเฮ้ยมันมีเกม puzzle ให้เราเล่นด้วยเฮ้ยนี่อ่ะฮือฮือฮือหรือจะฮือกับอัวทำไมหรือจะฮือกับอัวทำไมเรียบร้อยครับเหมือน quest จะเสร็จไปแล้วหนึ่งอัน ปิ้งอุ้ยมีคนขายแก้วเจ้าจะมีอะไรขายค่ายอย่างนั้นเลย ชุดเกราะโง่ๆชีวิตหนึ่งชีวิตอย่างนั้นเลยข้ายังไม่ใช้แล้วกัน เราจะไปแบบ โอ้ยมีปืนแบบสุดยอดโอเคครับเราจะลองเข้าไปจัดการลูกน้อง วิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันยิงมาแล้วมันโดนเอ้ยเอ้ย <laughs> วิ่งเข้ามาข้างก็ได้เอ้ยเอ้ยดีละดีฆ่าลูกน้องอย่าลุกอย่าลุกพี่อะครับเรียบร้อยตายได้อะไรมาวิ่งได้ตัวอะไรมาไม่รู้ โอ้ได้อันนี้มาแปด เติมเข้าไปลูกเฮ้ยอะไรอะ อ๋อโฆษณาอู้ได้ของเพิ่มด้วยครับเมื่อเราดูโฆษณา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยมีอะไรอีกเนี่ย กูดูอีกแล้วโอ้ได้ของมารัวๆเลยว่ะทุกคน เมื่อคุณดูโฆษณาแต่มันจะไม่มีโฆษณามากวนใจแต่มันก็จะมีให้เราดูอย่างนี้แหละ <laughs> เยอะโพด โอเคตอนนี้เรามีสองตัวละครที่เราสามารถอัปเกรดได้แต่ผมจะไม่อัพแล้วกันเพราะตอนนี้เนี่ยของเราก็ยังโหดอยู่นะทุกคนและถ้าเกิดว่าผมอยากจะได้ตัวอื่นล่ะอย่างเช่นผมจะได้ตัวเนี้ยคือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกว่าเราจะปลดล็อกล่ะโอเคงั้นเราคงต้องเล่นไปเรื่อยๆครับโดยที่รอบนี้เราจะใช้เป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด มา เอ เค เว้ย รอบนี้กูมี เอ เค อุ้ย อุ้ย <laughs> โอ้ไม่ต้อง stealth ละมั้งอุ้ยแต่เขามี sniper เขามี sniper ตาย ว้าวเอ้ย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 โดนยิงอุ้ยโอเคโอเคโอเคไปรอดอยู่เดินชนได้ไหมเดินชนโอ้ไม่มีเลย drop เลยอู้รอบนี้เหมือนจะเป็นหัวหน้าโจรสลัด มาละจ้ามาละจ้า นี่ตายเหมือนจะเสียงดังนะครับไอ้ตัวนี้ ว้าว ว้าวนี่ยิงก่อนได้เปรียบเฮ้ยเฮ้ย sniper นี่ล่ะ sniper sniper เก็บเก็บโอเคไป item ซื้อของอีกแล้วอย่างนั้นเหรอมี เอ เค เอ เค สี่สิบเจ็ด อัปเกรดเราจะยิงออกหลายนัดขึ้นนะครับผมจะลองกดอัปเกรดแล้วเราจะลองไปยิงใหม่ดูดิรอบนี้มันจะรุนแรงขนาดไหนนะทุกคนเราต้องเฮ้ยเฮ้ย อ๋อตกใจอ๋อเป็นเลเซอร์เลเซอร์โอเคเฮ้ยมีอะไรให้เก็บอ๋อกุญแจกุญแจมีมีกล้องวงจรนะกล้องวงจรหันไปหนูหัน นี่ล่ะนี่ล่ะหนูเปิดเฮ้ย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 เราเราโชคดีเรายิงแรง <laughs> มึงจะยิงขนาดนี้นะโอ้โห ไปลุยต่อชั้นนี้เราก็จะไม่หวั่นนะครับเราจะมาถึงนี่ละกาดไปก่อนเลย อืมโผล่มาแบบนี้ก็ตายสิครับตายไปเฮ้ยเหมือนจะมีถังน้ำมันแล้วเหมือนจะมี sniper โอ้ shit พังทุกอย่างข้าจะขึ้นไปฆ่าเจ้าจะโจรสลัดโง่ เหมือนจะว่าจะมีของให้เราซื้ออีกแล้วและนี่คืออะไรเสื้อเกราะอย่างนั้นเหรอโอเคผมจะลองเสียเงินซื้อเสื้อเกราะแล้วกันนะ อุ้ยห้องนี้ห้องใหญ่โตมโหฬารมากครับ โอ้โหอันนี้เราต้องรีบเหยียบรีบไป ปิดไหมอ๋อมันเหมือนจะไม่ปิดด้วยครับ อันตรายเราจะไม่ให้ตัวเราเฮ้ย มันสงสัย วูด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 เด๋อวูดวูดเด๋อวูดเด๋อตายไหมไอ้ไอ้ไอ้ กงจร อย่าเชื่อนะ อย่าเชื่อนะเจ้ามองไม่เห็นข้า มาสิ <laughs> เจ้ามองไม่เห็นข้าแล้วไอ้หนูน้อยไปครับลุยใกล้ถึงชั้นของบอสแล้วบอสเหรอฮะ รู้จักเฮ้ย หลบหลบหลบนี่ล่ะหลบแล้วก็ยิงไปสิหลบแล้วก็ยิงไปสิไอ้ยไว้นี่ล่ะนี่ล่ะหลบแล้วก็ยิงไปเซโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรอ่ะโอ้มันเป็นแบบ โอ้ อ๋อ โอ้ ไปสวยครับเราจะรอดักมันจะมาหรือเปล่า มาป่ะ <laughs> มาก็ตายสิน้องเอ๋ย ไอ้โง่ ไอ้โง่ไปแล้ว กูว่าลูกพี่มึงมีลูกน้องโง่ๆอย่างมึงได้ไงเนี่ย มาแล้วครับตอนนี้เราได้ซื้อของกับหัวหน้า อืมขยะล้วนไป โอ้รอบนี้ครับผมบอสมีระเบิดในมือด้วยเราสามารถอัปเกรดในนี้ได้นะโดยที่ผมจะอัปเกรดหนึ่งไปสองไปสามไปว้าวและนี่คืออะไรโอ้มันเหมือนอัปเกรดไปเรื่อยๆได้ครับ ว้าวอู้แจ่มเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณดูโฆษณาแล้วก็คุณจะได้อันนี้ เอากูยอมดูก็ได้ เรียบร้อยเราได้มาแล้ว เราจะเข้าไปฆ่าหัวหน้ามันกัน ผมจะ มีมันมันไม่ถึงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เห็นเราหรือเปล่า ผมจะลองไปฝั่งฝั่งไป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  ยิงไปก่อนครับยิงไปก่อน ไอ้ตัวนี้อันตรายเข้าตรงนี้เก็บเงินโอเค แล้วก็ไปต่อตรงนี้เหมือนจะมีไอ้ ไอ้ อ๋อปิดไฟด้วยโอเค no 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 ไอ้ไอ้ไอ้มัน ไอ้อุ้ยระเบิด อันตรายตัวนี้อันตรายตัวนี้อันตรายอืมไอ้ตัวนี้อันตรายตัวนี้อันตรายนะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ตายไปซะอีกงูเรียบร้อยครับได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้อะไรไม่รู้ว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดเลยอู้ได้สิบเอ็ดอันเลยครับอันนี้ และนี่ก็คือกล่องพิเศษถ้าเกิดว่าคุณกดแล้วก็คุณจะต้องดูโฆษณานะใช่เราต้องดูโฆษณาถ้าคุณอยากจะเก่งแล้วก็คุณแค่ดูโฆษณาคุณก็จะมีทุกอย่างแล้วอย่าบอกนะมึงมีโฆษณาอีกแล้ว <laughs> ผมต้องยอมดูทุกคนเพื่อความโหดของเราและเราก็ได้เปิดอีกกล่องมีอีกไหมมีไหมมี <laughs> อ๋อได้ตัวละครใหม่เหรอ จริงปะเนี่ยไอตัวนี้ดูเท่มากเดี๋ยวเราไปดูหน้าล็อบบี้ดีกว่าอุ้ยเหมือนจะเป็นด่านบอสแล้วเหรอ โอ้ด่านใหม่ตัวสุดโหดอันตรายเหมือนเราจะปลดล็อกนะผมเป็นตัวใหม่เป็นเหมือนแบบ พี่โลนเลย <laughs> เป็นเหมือนพี่โลนนะซึ่งพี่โลนเนี่ยมันไม่มีชุดสูทให้เราโอ้โหถูเอ้ยแต่ตัวนี้เราสามารถอัปเกรดได้นะนินจาเออนินจาดูเหมือน stealth สุดแล้วนะครับผมเดาว่าถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเขาจนถึงเลเวลสิบเนี่ยเราจะได้เป็นร่างสีทองตัวนี้มาเพราะฉะนั้นผมจะลองกดอัปเกรดเข้าไปดู ว้าวแต่เราอัปเกรดไม่ถึงอ่ะทุกคนเราต้องทำไงวะผมจะลองไปดูที่เติมเงินนะครับถ้าเกิดว่าเราเติมเงินเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเราจะได้ดาวกระจายมาประมาณห้าร้อยว้าวไม่เติมอ่ะเล่นต่อไปมารอบสุดท้ายครับผมที่ผมจะลองเล่นให้ทุกคนดูเนี่ยไป let's go อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอู้ดาวกระจายสามอัน ลองแบบนี้ต้องลอง ลองเหยียบก่อนเหยียบ มาแล้วไอ้หนู โอ้ยกระตุก มันชอบกระตุกตอนเริ่มตลอดเลยอะนี่แล้วหยิบปืนได้ไหมหยิบหยิบหยิบดิหยิบ <laughs> มันจะหยิบไม่ได้ นี่ล่ะนี่ล่ะโดนฟาดหน้าไปดิครับโดนนี่ล่ะครับโดนฟาดหน้าไปดิครับ เปิดมาโอ้ยเฮฟเราเข้า ไม่เห็นอะไรใช่ไหม ไม่เห็นอะไรหรอก นี่เราโดนดาวกระจายเข้าหลังไปอู้ด่านโคตรไกล ว้าวรอบนี้มีด่านทองให้เรานะครับเราสามารถวิ่งเก็บได้เพราะฉะนั้นผมขอเก็บก่อนละกันนะตรงเนี้ย ไม่ยากครับ easy มากโอเคตอนนี้ผมเก็บหมดแล้วไปด่านนี้ผมข้ามเลยแล้วกันใช่เพราะว่ามันใช้เวลาอุ้ยเกินสามร้อยไม่เอาดีกว่าถ้าไม่ใช่ดาวกระจาย โอ้ shit มันเหมือนจะมีอะไรให้เราซื้อแบบนี้ด้วยครับสามสิบอันเก้าร้อยซื้อเลยครับยังไม่ได้ใช้หรอกแล้วก็ซื้อนี้ด้วยอยากได้ไปลุยต่อณห้องแห่งนี้ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบโอ้ยมันเหมือนมีตัวล่อ นี่แน่ไม่มองเหรอจ๊ะฮะเฮ้ยมีสายฟ้าน้องทำไงอะ เอ้ยสายอ๋อต้องรอให้มันหยุดเหรอโอเคครับเราต้องรอให้สายฟ้าอุ้ยนี่หยุดแล้วหยุดหยุดหยุด <laughs> ว้าว กูดาวกระจายกระจายจริงกูเด้งเด้งไปทุกที่โอเคครับเราได้ฮ่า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 ไปต่อเว้ย มาแล้วอีหนูหันมองเอ้ยมันมีตัวมาเราลองปลาใส่ข้างหน้าดิทุกคนมันจะ อุ้ยไม่ได้ปลาเข้าข้างหลังไปแล้วสวัสดีจ้าหันไปสิหันไปนี่แน่ไป เข้ามาแล้วนี่อ่ะเจ้านี่แล้ววิเหมือนจะมีบอส mini boss ครับโอ้บังคับเลยครับตัวนี้น่าจะบังคับให้เราสู้ นี่แล้วโอ้ว้าวว้าวว้าวนี่แล้วว้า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 วโอ้ยโอ้ยกูโดน อ้ากูโดน เดี๋ยว drop ของด้วย mini boss เก็บมา และก็มีกล่องให้กูดูโฆษณาโอเคดูไป โอ้โห item ได้เพิ่มอีกครับผมนิดหน่อย เก็บเข้าไปไอ้กล่องนี้ดูโฆษณาไหมไม่ครับรอบนี้ผมไม่ดูแล้วลุยกันต่ออู้มันมีแบบบอสบังคับด้วยวะทุกคนคือบังคับให้เราสู้กับบอสเลยนะครับโอ้ว้าวไม่ธรรมดาไอ้นี่กูผ่านเลยแล้วกันมาแล้วมาแล้วไอ้หนูอุ้ย ว้าวกล้องมีปืนอุ้ยโอ้ยไอ้ นี่เรานี่เราไอ้ว้าย ชิบหายแล้วมันรู้ตัว โอเคโอเคว้าย หือเหรอหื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 อเหรอจะอะไรหือกับวัวไหมเรือหรือหรือเจ้าหือกับวัวไหมอุ้ยรอสายฟ้าครับสา <laughs> เฮ้ยไม่นี่คือการ stealth โอ้ยโอ้ยไม่เห็นได้ไง นี่แล้วเห็นได้ยังไงตาดีเหรอเราอ่ะ เจอดาวกระจายไปครับ จัดการ โอ้ตายเยอะมากนี่เราจัดการโอเคโอ้ย รถไฟลวกโอ้ยโอ้ยเจ๊งแล้วเดี๋ยวอันนี้มันเกม stealth นะเว็บนี่เราปา ปาไปโอเคครับได้ เก็บหมดลุยต่อ ร้านค้าอย่างนั้นเหรอสามร้อยเพื่อเพิ่มเลือดใช่ กูจ่ายสามร้อยกูไม่มีเลือดแล้วและเราก็มาถึงชั้นสุดท้ายนะคือบอสตัวนี้เป็นบอสโอ้โหเหมือนจะเป็นยาพิษด้วยนะครับ ซื้อก่อนเลยเหยียบ ไอ้ อู้ นี่เราบอสบอสเหรอบอสเหรอโอ้ยโอ้ยติดพิษ นี่เราโอ้ยโอ้ยติดพิษ อ้า อุ้ยห้ามเหยียบด้วยเหรอ โอเค เก็บเงินเก็บเงินอุ้ยสายฟ้าสายฟ้า <laughs> ตายกูตายอุ้ยเราเราต้องรอจังหวะไหนอะจังหวะนี้แหละ ปากกระจายนี่เรา เรียบร้อยอะบอสตายยูฮู จ่ายเปิดของ รับของทุกสิ่งทุกอย่างและก็มีโฆษณาให้เราดูเหมือนเดิมแต่เราจะไม่ no ฮะ เก็บไปหนึ่งลายโอ้โหมีแบบน่าจะมีบอสเยอะมากเอาโอเคทุกคนนั่นก็เนี่ยผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมนะผมใน part หน้าอยากให้เล่นเกมอะไรหาดูเกมมาเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่เวฟจะเล่นให้ดูนะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะเล่นเกมในแนวเนี้ยบ่อยหน่อยใช่เกมมือถือนะครับเพราะว่ามันเพลิน <laughs> มันเพลินนะชอบโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม